อ่ะเข้าสาระไลฟ์โค้ดหนึ่งที่คำถามต่อไปกันเลยค่ะ กว่าโควิดจะหาโมเน่เป็นสาวแล้วเงี้ยตอนนี้ก็เป็นสาวอยู่แล้วนะคะ เป็นสาวแล้วใช่ปีนี้จะ13แล้วนะ อวยพรให้หน่อยค่ะพรุ่งนี้พี่จะเดินข้ามถนน <sighs> หนูแบบโอ๊ย ได้ค่ะ อุตส่าห์ส่งมาขนาดนี้แล้ว ขอให้พี่เดินข้ามถนนอย่างมีสตินะคะ ขอให้พี่ เดินข้ามถนนแบบไม่ธรรมดา ขอให้พี่เดินเดินก้าวหนึ่งแล้วแบบมีดอกไม้ขึ้นเลย ใช่ ดอกไม้ขึ้นเต็มถนนเลย สู้ๆกับการเดินข้ามถนนครั้งที่เท่าไหร่ในชีวิตของพี่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าสู้ๆค่ะกัมบาเระนะคะ ขอให้พี่มีความสุขมากๆกับการเดินข้ามถนนค่ะ หนูเอาใจช่วย อยู่นะคะ อวยพรหน่อยกำลังจะขึ้นรถเมล์ก็ขอให้ขึ้นรถเมล์อย่างแบบ อย่างดีนะคะ ขอให้คนขับเนี่ยเขา ขับรถเมล์ได้มันแล้วก็สนุกมากนะคะ ใช่ค่ะ ขอให้ ยังไงดีเนี่ย ขึ้นรถเมล์ขอให้ขึ้นรถเมล์อย่างมีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ค่ะ เฮ้ยหนูละเหนื่อยใจจริงๆนะคะกับพวกคุณเนี่ย ผมเหนื่อยใจมากเลยครับผม